เห็นเปล่า นู่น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 ใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่เลย เห็นไหมใช่ไหม เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไหน
ใช่ไหม
ไหนไหน
นั่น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 
ชัดแจ๋วเลยครับทุกคน ใช่กูนอนในให้เลยมาแล้ว นี่นะครับผมจะลองถามภาษากะเหรี่ยงนะครับ
ให้พี่เชนถามเป็นภาษากะเหรี่ยง
นี่ฮิวชุแล นี่ให้มาแต่มือเพ่แล้ว
ไม่ตอบ
ไม่ตอบนะครับ
แสดงว่า คนบ้าเหรอพี่
นั่นแหละดิ
เหมือนคล้ายๆคนบ้าแต่เขาท้องอยู่นะ
ใช่ นั่นดื้อไปละแหละ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
เอาไงดีวะ
เอาไงดี เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปใกล้มันที่สุดนะ
ระวังมันทำลายเอานะ
มันไม่ทำไรเดี๋ยวผมจะระวังเพราะมันมีหลุมไงมันทำร้ายผมไม่ได้หรอกเนี่ย
ใช่ใช่ เฮ้ยมันยืนแล้วมันยืนแล้วระวังระวัง
โอ้ย
อย่าไปอยู่ใกล้
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคน ก็ทุกคนครับมีคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาเยอะมากว่าผมอยากให้ผมเนี่ยกลับมาบริเวณที่ผมเห็นหญิงปริศนานะคล้ายๆคนท้องทุกคนแต่ท้องอยู่แหละตอนนั้นเนี่ยผมมากับน้องหลงป่านะทุกคนครับ จำได้ไหมแต่ว่าน้องเนี่ยมาไม่ได้นะเพราะว่าน้องเจ็บขาแล้วก็ขาน้องเนี่ยอักเสบนะครับคืนนี้เนี่ยผมก็เลยมากันทั้งหมดเนี่ย3คนนะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวผมจะให้ฝากช่องแต่ละคนเลยนะมาเลย นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับผมเชนคนหลังข่าวนะครับ
ทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเชนคนหลังเขาแล้วก็อีกคนหนึ่งก็นี่เลยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ จากช่องพี่ด้าพาลุยนะครับผม
ทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่เชนกับน้องด้าพาลุยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในการถ่ายทำนะทุกคนยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายทำต่อๆไปนะทุกคนถึงว่ามันจะเสี่ยงยังไงก็พวกเราก็ยอมนะ จริงๆแล้วพวกเรามากันตั้งแต่เย็นแล้วทุกคนแต่ว่าเห็นขยะเนี่ยมันเยอะแล้วก็มันเหม็นคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้ามาเผาขยะนะพวกเราก็เลยเผาขยะทุกคนตอนนี้ก็เรา4 ทุ่มแล้วนะแล้วก็เริ่มดึกแล้วขยะพวกเราเผาก็ใกล้หมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ไปกันเลยดีกว่าไปพิสูจน์กัน
ครับ
เอาล่ะทุกคนเห็นไหมว่าพวกผมเนี่ย3คนเนี่ยมากันตั้งแต่เย็นแล้วนะครับมาเผาขยะนะทุกคนนี่ยังเผาไม่หมดเลยนะครับ
ยายเยอะมาก
เราเผาเฉพาะแค่โซนนั้นนะทุกคนแล้วก็มานั่งเฝ้า ไฟด้วยนะกลัวไฟมันจะลุกลามนะทุกคนแล้วก็พอดีเหมาะเจาะเลยนะครับ ตอนที่พวกผมนั่งกันเนี่ย เหมือนว่าพวกผมเนี่ยจะได้ยินเสียงเนี่ยคนตะโกนแล้วก็คนเรียกนะทุกคนแต่พวกผมเนี่ยยังไม่ได้มืดมากไงก็เลยยังไม่ได้เข้าไปสำรวจนะ ตอนนี้เนี่ย4 ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปพิสูจน์นะ มันก็ยังมีรถนานคันหนึ่งวิ่งผ่านนะทุกคน แต่เรามากัน3คนเนี่ยยังไงเราก็ไม่กลัวนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปพิสูจน์ข้างในกันเลยนะครับ
บรรยากาศโดยรวมนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
เมื่อก่อนนี้ครับทุกคนนะตรงนี้เนี่ยเขาเอาพวกศาลพระภูมิเอาอะไรเนี่ย มาทิ้งกันเยอะมากทุกคนทุกวันนี้ยังเหลือแค่ พญานาคเหรอเขาเรียก
ใช่ครับพญานาครูปปั้นพญานาคครับ
รูปปั้นพญานาคนะ แล้วก็มีกับต้นไม้ต้นใหญ่มาก
นี่นะครับ
ผมบอกเลยว่าคนที่มาทิ้งขยะบริเวณเนี่ย โดนกันทุกราย ไม่มีไหลไหนที่ไม่โดนนะ ยิ่งผมปล่อยคลิปไปคลิปแรกของผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับ คนที่มาทิ้งขยะเนี่ยคือเขาระแวงกันมาก
เสียงไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยินเสียงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมาอยู่ใกล้กันเลย
มันมาอยู่ใกล้ๆกันเร็ว
อยู่ใกล้ๆกันเร็วๆ นี่นะครับได้ยินเสียง มีเหมือนก้อนหินตกลงมานะครับ
วันนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมทดสอบนะครับ
น้องหลงป่าเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะทุกคนผมก็ยังไม่รู้เลยจะตั้งชื่อไหนเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยตั้งชื่อกันเข้ามาให้เยอะมาก นี่แหละคืนนั้นนะที่ผมเจอตรงนี้เลย
ตรงไหนครับมีแต่แฟงครับ
นี่แหละเจอตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งนู้นนะทุกคน เพราะว่าดึกๆแบบเนี้ยยังไง
อันตรายนะครับ
มันก็ต้องวัดดวงอะถ้าเจอก็เจอ ถ้าไม่เจอก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
นี่นะครับสถานที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมจะ ถ่ายให้ พี่ FC ทุกท่านดูนะครับ บรรยากาศ น่ากลัว หลอนมากนะครับนี่นะครับบรรยากาศหลอน
ผมบอกเลยถ้ามาคนเดียวเนี่ย มีคนหัวลุกแน่นอนนะครับ ขนาดมากัน3คนเนี่ย เข้ามาในเย็นเยือกมาก เหมือนว่าเราอยู่ในห้องแอร์เลยแต่ว่ามันไม่ได้ feel นั้นนะทุกคนมันคนละ feel กันเลยนะครับ มีใครอยู่ไหม ได้ยินหรือเปล่า ถ้ายังอยู่นะคืนนี้ พวกเรามากัน3คนน่ะ
ครับผม
มาให้เห็นหน่อย อยากจะรู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยดวงตาอะไรนะครับ
ไหน
นี่ครับสีแดง
ไหน
เดี๋ยวต้นไม้ครับ
ดวงตาแดงๆ
ครับผมนั่นเจอไหมครับนะครับ
อะไรวะ ดวงตาแดงๆ
นั่นนะครับนะครับสีส้มเจอไหมนะ
ไม่เจอเลย
นั่นเจอไหมด้านมานี้เจอแล้วพี่เจอแล้วนี่ครับนี่ครับ
นะ ดวงตาแดงๆดวงตาสีส้มๆ
ดวงตาสีส้มครับนี่ครับเจอไหมนะครับ นะครับ
ส่องไปดิ
นี่นะครับนี่ครับ มองมาทางเราด้วยนะครับ
อะไรวะ
เข้าไปใกล้ๆไป เข้าไปดูไหม
มันคืออะไรอ่ะ
เราต้องไปพิสูจน์ไง นั่นๆเดินลงมาแล้ว
มันคืออะไรวะ เหมือน หัวคนเลย
นั่น
ตรงไหนดี
ชี้
เดี๋ยวไปดู
ไปดูใกล้
ใกล้ๆว่ามันคืออะไรตาแดงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนมีเสียงกรีดร้องด้วยเมื่อกี้
ใช่ครับ
เราต้องพิสูจน์ให้รู้ความจริงกันเลยนะว่าตามันสะท้อนสีแดงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ครับผม
หายไปไหนแล้ววะพี่
ไม่รู้
เฮ้ยเสียงกรีดร้อง
เฮ้ยเสียง อะไรเสียงกรีดร้อง
ตาแดงๆไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจอไหม
โอ้เจอแล้วตัวอะไรวะ
เจอตัวอะไร
เหมือนมันคล้ายตัวอะไรสักอย่างอะ
เรื่องมองมาแล้ว เจอไหม
นู่น
โฟกัสกล้อง
ดูมาเลยดิ
กระชี้
นี่
นี่
ตาแดงๆ
นี่ครับ เห็นไหมครับ
เนี่ย มันมองมา มันคล้ายสัตว์อะไรสักอย่างอะพี่
ใช่
ไอสัตว์พวกเนี้ย เหมือนนกเลยว่ะ
นี่นะนี่
เออ
มองเจอไหมครับ
นี่ตัวแดงๆเอ้ย มันคานละ
คืออะไรนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว
นี่ อ๋อมันคล้ายๆค่างเลยว่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภาษาไทยอ่ะ
ลิงลมป่ะ
อ๋อลิงลมลิงลม
ใช่ลิงลม
อ๋อตกใจหมดนึกว่าอะไรตาแดงๆนะครับ สุดท้ายก็ลิงลมนี่เอง
ครับผม
โอ้ย โล่งอก
ไป
แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นนะ เมื่อกี้เนี่ยพวกเราได้ยินเสียงกรีดอะไรสักอย่างไหม ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ลองไปตามหามันดิ เถาวัลย์ก็เยอะมากทุกคน บอกเลยว่าหลอนจริง ถ้ามาคนเดียวเนี่ย มาคนเดียวก็ผมก็ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ทุกคนไม่มีเพื่อนนะ แต่ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวนะครับ เฮ้ย ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าพวกเราเนี่ย จะได้ยินเสียงกรีดร้องเลยนะ ไม่ใช่ว่าอุตรินะทุกคน ได้ยินเสียงกรีดร้องจริงๆ บริเวณแถวๆนี้แหละ เฮ้ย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 
ได้
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นอะไรเปล่า เห็นเปล่า
ไหน
นู่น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 ใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่เลย เห็นไหมใช่ไหม เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไหน
นั่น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 
ชัดแจ๋วเลยครับทุกคน
ลองเดินไปดูดิ
ดูไป
เฮ้ยหาที่คืนก่อน นี่นี่นี่ เฮ้ยใช่เลยนี่วะ
ไหน
ใช่ใช่ใช่ นี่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 
เจอแล้ว
นี่ไงทุกคน ขนลุกเลยว่ะ
เจอเลย
นี่ เต็มตา มันอยู่ใกล้ไฟด้วย มันเดินไปไหนวะ
เดินไปไหนแล้ว
เฮ้ย เหมือนจะเห็นเงาด้วย เหมือนมีคนเดินอีก หรือมันไม่ได้มีสองคนวะ
ไม่รู้นะ
อ๋อหรือมันไม่ได้มีคนเดียววะ
มันมีเงาสองเงาเมื่อกี้
เหมือนมีเงาสองเงาอ่ะเห็นเป็นเด็กผู้ชายด้วยเงาหนึ่งเห็นกันไหม
เห็นครับ
ตรงไฟนี่เลย
เห็นเมื่อกี้ตรงนี้หรอ
เออ
ผม เรื่องตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย
เนี่ยเมื่อกี้เจอตรงนี้ แล้วก็เหมือนจะมาทางนี้
ไม่ไหวครับ
ทางนี้ทางนี้ ไม่น่าจะมีนะที่เหลือก็มีแต่รถเครื่องเราแล้วแหละ
ใช่
รถเครื่องเราจอดกันไว้นู่นนะทุกคนแต่ว่าเดินมาทางนี้จริงๆ เฮเลโก เนี่ยเดินมาทางนี้จริง ทุกคนนะรถเครื่องพวกเราจอดกันนู่นนะทุกคน เฮ้ย
หายไปไหนวะ
เมื่อกี้เดินเข้ามาทางนี้เลยนะ
ใช่
เอ็งเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนว่าเหมือนมีเงาเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะ
ใช่
ใช่
เห็นอยู่
เห็นทำไมมีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็เหมือนมีเงาเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ชัดมาก
เอาไงเนี่ย เราจะเอาไงต่อครับ
แปลกใจดิ
ใช่
ก็ตอนแรกอ่ะ
เฮ้ย
เห็นมีผู้หญิงอยู่คนเดียว
ใช่
ใช่
แต่พอผ่านไปเจออีกทีหนึ่งเห็นเหมือนมีร่างแบบเหมือนเด็กผู้ชายอยู่
ใช่
นั่นนั่นนั่นได้ยินเสียงกรีดร้องไหม
ได้ยินเสียงแล้วปะมันร้องอีกแล้ว
ได้ยินเสียงกรีดร้องไหม
เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบ
ได้ยินเสียงกรีดร้องไหม
มีเสียงกรีดร้อง
เหมือนเสียงกรีดร้องจริง
นั่นได้ยินไหม
ๆนั่นนั่นนั่น
ดังไหนวะ
อะไรขาวๆนู่นวะ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยทำไมมันไวอย่างวะ นั่น เฮ้ยพี่ทำไมมันไวกันจังอะ
เดี๋ยว ผมจะไปใกล้นะกล้องผมโฟกัสไม่ได้นะครับ ไปใกล้เลย มันเดินหนีนะ
เหมือนมันจะเดินหนีไปไหนวะ
ใช่ใช่ใช่
นู่น
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่เป็นระบบนี่
นั่นโอ้ย ไปไหนวะ ไปไหนอะ
นู่นนะครับนู่น
เดินตามมาเลย ไปไหน เหมือนมันจะมา
ไหน เฮ้ย
เหมือนมันจะมานั่งตรงนี้ว่ะ
ใช่
นั่น เห็นไหม
กล้องผมก็โฟกัสไม่ค่อยได้นะครับ
ดีนะเราอุ่นใจที่มีรถเนี่ยวิ่งเนี่ย
นี่นะครับ
มาทำอะไรค่ำๆคืนๆวะ
ตรงที่ทุกคน ที่ก่อนที่พี่แฟรงค์เขาบอกเขาเจอนะ
นี่ไงเต็มตาเลย เอาแล้วงานเนี่ยใครจะเป็นคนเข้าไปถามมันนี่แหละ
ใช่ไงดิ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปถาม
อย่าไปเข้าใกล้นะอย่าไป
ไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่อ่ะแต่เราก็อยากรู้ไง ว่ามันเป็นใคร เหมือนจะท้องด้วยอ่ะ หรือว่าคนสติไม่ดีวะ
ใช่ไงไปเดี๋ยวทำร้ายเรานะ
นั่นดิ
อย่าไปเข้าใกล้นะเดี๋ยวมันทำร้ายเรา ระวังตัวด้วยนะครับ
ป้า ป้าครับ ป้าครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปดูดิเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูดิ อุ่นใจนะทุกคนมีรถวิ่งผ่านแบบนี้ แต่เราแค่อยากรู้ว่าเขาคือใครแค่นั้นอะ ป้าท้องอยู่หรือเปล่าครับมาทำอะไรดึกๆดื่นๆแบบเนี้ย ทุกคน นี่ก็จะ5 ทุ่มแล้วนะครับเหลือ6 นาทีเอง หรือว่าเขาฟังภาษาไทยไม่ออกวะพอเขาใส่เขาเรียกว่าใส่แล้วนะ ผ้าถุง
ใช่กูนอนในให้เลยมาแล้ว นี่นะครับผมจะลองข้ามภาษากะเหรี่ยงนะครับ
ให้พี่เชนทำเป็นภาษากะเหรี่ยง
นี่หิวชุแล นี่ให้มาแต่มือเพ่แล้ว
ไม่ตอบ
ไม่ตอบนะครับ
แสดงว่า คนบ้าวะพี่
นั่นแหละดิ
เหมือนคล้ายๆคนบ้าแต่เขาท้องอยู่นะ
ใช่ มันดื้อไปละแหละ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
เอาไงดีวะ
เอาไงดี เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปใกล้มันที่สุดนะ
ระวังมันทำลายเอานะ
มันไม่ทำไรเดี๋ยวผมจะระวังเพราะมันมีหลุมไงมันทำร้ายผมไม่ได้หรอกเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันยืนแล้วมันยืนแล้วระวังระวัง
เฮ้ย
อย่าไปอยู่ใกล้มัน
เล็ดไอ้เจ้านี่
อ๋อมันเดินไปแล้ว
เฮ้ย
มันไปไหนของมันเนี่ย
เหมือนคนบ้าเลยว่ะ
ใช่
ถ้าเป็นคนบ้าเราไปบำบัดได้นะ
ใช่ไง
แต่ว่าเขา
ท้องด้วยเขาท้องด้วยไงเรื่องของเรื่อง
ใช่แต่เขาไม่ยอมพูดคุยกับเราเนี่ย
ไม่พูดเลยไม่พูดจาอะไรเลยครับ
ไม่ใส่รองเท้าอีกต่างหาก
อ้าว มันจะไปไหนของมันวะ เราตามดูสักพักหนึ่งนะครับ
คุยกันก่อนดิ
ไม่เลยใช่ไหมไม่พูดเลยครับ
พูดไทยก็ไม่ตอบพูดกะเหรี่ยงก็ไม่ตอบ
ถามก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ตอบนะครับถามกะเหรี่ยงก็ไม่ตอบ ขึ้นไปบนเขานะครับ
แล้วก็มันมีเสียงอะไรไม่รู้
เสียงเน็ตก็แก๊กตลอดเลยนะครับตอนนี้
รอบๆเราอะ นู่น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 
มันไปไหนแล้ว
เหมือนมันจะเดินไปนู่น
ระวังนะครับ
กับนู่นเลย
ระวังระวัง ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ก็เดินขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย
เฮ้ย ไวมากเลยนะ หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเห็นแวบๆไปนู่นแล้ว
ไหน
นู่น
ไวมากเลย
เฮ้ย
เราก็อย่าไปปลุกนะครับ
เมื่อกี้เห็นแวบๆมาทางนี้แหละ เอาแล้วไง
ระวังหนามนะครับ
หนาวเพียบรองเท้าก็ไม่มี
ไม่มีนะ
นั่น
นั่นเสียง เอาไงแฟง ทำไมหายอย่างงี้
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน เสียงแม่งรอบๆเลย สวยแล้วพวกเรา
เจอเข้าไปแล้วไง
ไวมาก
เจอของดี
เจอดีเข้าเต็มงานนี้
เต็มเลยบอกทุกคนที่เรา
ไม่รู้ว่าคนบ้าหรือว่าคืออะไรกันแน่นะ
นี่ครับ
ทุกคนดูแล้วพิจารณาเอาเองนะเฮ้ยเสียงกรีดร้อง
เสียง
เฮ้ยเฮ้ยนู่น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 
ไหนไหนเฮ้ยไหน
เฮ้ย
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 ทำไมมาอยู่นี่วะ
เจอไหมครับนี่ครับ
เฮ้ยแล้วมันมาอยู่ข้างหลังเราได้ไงอะ
อ้าวเราขึ้นมาเมื่อกี้ยังไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ย
อยู่มาอยู่ข้างล่างเฉยเลยครับ
จะมาแอบเราไม่ได้หรอกเพราะสถานที่มันไม่ได้ใหญ่
ใช่ใช่
แล้วสถานที่นี่มันก็ไม่ใช่ป่าทึบด้วย
ใช่ มันจะแอบเราตรงไหน แต่ เดี๋ยวผมจะลองคุยดีๆสวัสดีครับ
นี่ครับ
ไม่คุยไม่ตอบเลยวะ
ไม่ตอบเลยอ่ะ
เอางี้แล้วทุกคนถ้าเขาไม่คุยไม่ตอบเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไร
ใช่
ผมก็จะเงียบแล้วนะครับ ผมจะลองถามเขาภาษากะเหรี่ยงอีกครั้งเดียวนะ เน่มามืออะไรแพ้อีแหละ
เนี่ย
ยูโรโคช่วงนี้
ไม่ตอบนะครับเดินอย่างเดียวเลยครับ
แล้วเดินไหวด้วยมีแต่หนามด้วยนะทุกคน
ใช่มีแต่หนามนะครับนี่
จะไปไหนวะ
ไงวะ ไงวะ แฟงเอาไงเนี่ย ขนลุกเลยนะครับบร
เอาไงก็ไม่รู้ว่าเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมมันอะ
รยากาศก็เย็นๆอากาศก็เย็นเย็น
เผื่อถ้าเป็นคนบ้าเนี่ยยอมคุยกับเราเนี่ย เราจะช่วยเหลือได้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่คุยไม่พูดไม่อะไรกับเราเลย
ไม่คุยอะไรเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนบ้าหรือเป็นอะไรนะครับตอนนี้
ไม่รู้จะช่วยทางไหนดีกว่า
ใช่
เดินระวังระวังนะหนามมันเยอะ
น้ำเยอะนะครับ
หนามเยอะจริงแต่แม่งมันเดินได้ยังไงวะ นู่น เดินโคตรไวเลย
โคตรไวเลยดูดิ
ไวจริง เฮ้ย มันเดินไปไหนแล้ววะ ไวมาก ระวังตัวนะมันหายแวบแวบวับวับอย่างเงี้ย
มันหายไปแล้วระวังนะ ดูข้างหลังด้วยนะ ดูรอบเลยเด้อ ดูข้างหลังด้วยนะครับ เพราะอยู่ก็โผล่มาอยู่ก็ตาย
แค่หัวช่วย กูก็ตกเลย เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะ อยู่ไหนอะ ออกมาคุยกันหน่อยดิ จะได้รู้ว่าเป็นคนบ้าหรือว่าเป็นใคร
ใช่ครับ ไม่ก็ต้อง
คือของแบบเนี้ยนะผมบอกให้มันคิดได้หลายอย่างนะ
ใช่
มันอาจจะเป็นคนบ้าที่สติไม่ดี
ใช่
อาจจะถูกสามีเนี่ยทอดทิ้ง
ครับผม
ทำให้เขาบ้าเขาอาจจะมาเก็บขยะกินตรงนี้ก็ได้
ครับผม
เราก็ไม่รู้ แต่ประเด็นเนี่ยคือทำไมเขาไม่ยอมพูดยอมคุยกับเรานี่แหละประเด็น
ใช่ ไม่ได้ทำไงเนี่ย ครับ
มันทำให้เราเนี่ยช่วยเหลือเขาไม่ได้
ใช่ครับ
นะทุกคนไม่ใช่ว่าพูดมากหรือว่าอย่างงี้นะ ถ้าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย เราอยากจะช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นคนบ้าคนสติไม่ดีเนี่ย เขาเนี่ยจะอยู่ยังไงนะครับ
ใช่อยู่กลางป่าแล้วอยู่บ่อขยะด้วยนะ
หรือว่าที่เรามาเผาขยะนี่เขาเห็นเราตั้งแต่เย็นเลยวะที่มีเสียงกรีดร้องจำได้ไหม
ใช่ได้ยินป่ะ
ได้ยินครับ
เออ
เนี่ยเราช่วยเหลือเขาไม่ได้เลยนะทุกคนถ้าเป็นคนนะ ไม่มีทางที่ช่วยเหลือเขาได้เลยนะครับ เอาอย่างนี้คิดในมุมที่ดีแล้วกัน
ใช่
น่าจะเป็นคนสติไม่ดีแล้วก็ท้องมากกว่า
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องมาดูอีกรอบหนึ่งอย่างนั้น
ใช่พรุ่งนี้เช้า
เราต้องมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่งว่าเป็นคนสติไม่ดีแล้วว่าเป็นอะไรกันแน่
ลอง ใช่ใช่เพราะว่ามันก็ดึกมากแล้วด้วยตอนนี้
ใช่มันดึกแล้วไง
5 ทุ่ม 3 นาทีแล้ว
อะไรอะแฟน
เงียบกริบเลย
อืม
เอาไงอะงานนี้
อันต้าพรุ่งนี้เรามาเราเอาของกินมาด้วยได้ไหม
ใช่
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาของกินมาดู
ได้ เออเรามาเก็บไว้
เผื่อว่าเป็นคนสติไม่ดีไม่ยอมคุยกับเรา
ใช่ เรามาเก็บไว้ใต้ต้นไม้แล้วเราก็ซุ่มดูอะไรเนี่ย
แต่คิดในมุมดีก็น่าจะเป็นคนสติไม่ดีที่มาหากินขยะเนี่ย
ใช่
มากินพวก อะไรต่างๆอ่ะ เราก็ไม่อยากพูดน่าสงสารนะทุกคน
ใช่ครับ น่าสงสารมากครับท้องด้วยนะครับ
ใช่ไง เอางี้คืนนี้เราคงไม่เจอกันแล้วล่ะ
ใช่
หายวับต่อหน้าต่อตาแต่มันไวเนี่ยดิ
มันไวมากครับ
ผิดปกติ
เนี่ยไม่เจอเลยนะครับ
เอางี้เรากลับกันก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา
ใช่พรุ่งนี้เช้าเรามา
ทุกคนครับ เอางี้นะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะขอกลับก่อนนะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะมากันใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาของหรือว่าเอาอะไรมาให้กินนะทุกคน
ตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้กลับกันไปแล้วเดี๋ยวเราก็กลับก่อน
เอาข้าวเอาอะไรมาให้กินนะครับ
เดี๋ยวยังไงพวกผมก็ขอกลับก่อนนะครับ
ก็สำหรับตอนนี้ก็ทุกคนก็ตรงนี้ก็คือ
เช้า มา ดูอีกรอบนะครับว่า
หายจริง
น่าจะเป็นสิ่งที่สนามที่
ไปพี่กลับกันดีกว่า
ดู ไปพี่เก่งกลับกันเถอะ
ทุกคน เราคงต้องกลับจริงๆนะครับ นี่รถเราจอดไว้นู่นแล้วก็ดึกแล้วด้วยอ่ะ เราคงต้องกลับจริงๆแล้วล่ะ ก็ทุกคนครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพวกเรา3คนเนี่ย จะมากันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ผมว่านี่น่าสงสารนะถ้าเป็นคนสติไม่ดี ผมน่าจะเอาแบบพวกของแล้วก็ข้าวมาให้นะทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยจะมีประชาสัมพันธ์กับ PPFC ทุกๆคนนะครับ เนื่องในวันคริสต์มาสปีนี้บ้านน้องแฟรงค์เนี่ย อีก2วันเนี่ยจะมีวันคริสต์มาสนะ ผมอยากจะวอนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลยนะทุกคนเพราะว่าเด็กในหมู่บ้านผมเนี่ยมันเยอะมาก ใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องๆไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนนะสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะสำหรับพี่ๆ FC ที่ไม่รู้ว่าจะไปทำบุญหรือว่าจะไปทำอะไรที่ไหนนะทุกคนสามารถมาทำกับเด็กที่บ้านน้องแฟงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเก่าๆไม่ว่าจะเป็นพวกขนมอะไรเนี่ยขอให้วอนผู้ใหญ่ใจดีนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยพวกเรา3คนเนี่ยหรือว่ามีพี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นเนี่ยจะรวมตังกันแล้วก็แจกขนมเด็กๆในหมู่บ้านนะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะ2วันนะครับทุกคนสำหรับพี่ๆ
ใช่ครับ
FC ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนนะที่อยากช่วยเหลือเด็กๆไม่ว่าจะเป็น ของเขียนไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นอะไรเก่าๆทุกคนที่ไม่ใช้แล้วนะครับสามารถเอามาบริจาคให้เด็กๆในชุมชนหมู่บ้านของผมนะที่อยู่ในชนบทจริงๆทุกคน อยากให้น้องๆเนี่ยได้มีอย่างเช่นพวกสมุดพวกดินสอปากกาอะไรแบบเนี้ย ของเล่นอะไรต่างๆนะถ้าพี่ๆที่มีหรือว่ามีจิตใจศรัทธาที่แบบอยากจะช่วยกันทำบุญหรือว่าช่วยกันบริจาคนะทุกคนครับสามารถติดต่อในเพจผมได้แล้วผมบอกตรงนี้เลยนะครับ บาทเดียวผมก็ไม่เอาสักสลึงเดียวผมก็จะไม่เอานะผมจะไปทำบุญกับน้องๆกับเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับในวันที่30นะเพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสที่บ้านผมนะครับสำหรับพี่คนไหนที่มีความเมตตาก็ช่วยเหลือน้องๆได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรอุดต่างๆหรือว่าอุปกรณ์กีฬานะทุกคนครับสามารถสนับสนุนน้องๆดีกว่าน้องๆเนี่ย ไปติดอย่างอื่น
ใช่ครับ
นะครับอยากให้น้องๆเนี่ยได้มีนะครับ อีกอย่างก็ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยโตขึ้นเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรต่างๆนั้นนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยได้รู้ว่าพวกเราเนี่ย จริงใจแล้วก็มีความเมตตากับน้องๆอยากให้น้องๆโตไปเป็นเด็กดีนะทุกคนเพราะว่าทุกวันเนี่ย รู้ๆกันอยู่นะทุกคนแถวบ้านผมเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยเรื่องไม่ดีเนี่ยทุกวันนี้น้องๆเนี่ยพวกเราก็ยังคุมกันได้นะ แต่ว่าถ้าหลังจากโตๆไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะยังคุมกันได้อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ยังไงก็ ขอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่แบบว่าเมตตาน้องๆนะทุกคน เยอะมากเลยในหมู่บ้านผมเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีแค่เด็กในหมู่บ้านผมนะวันที่30เนี่ย คือ
มีหลายหมู่บ้านครับ
ภายในเขตบ้านผมเนี่ยมันมีประมาณ 5-6 หมู่บ้านนะเขาจะมาของแจก หรือว่าที่พวกเราเนี่ยจะไปร่วมกันแจกเนี่ย เยอะมาก ก็เอาตามที่มีให้ได้เท่าที่ให้นะทุกคนเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ามีเงินทองมากมายนะก็ช่วยเหลือพี่น้องซึ่งกันและกันไม่ได้มีแค่เด็กๆนะมีทั้งคนแก่มีเยอะมากทุกคนผมบอกให้เพราะเป็นวันคริสต์มาสนะครับ เขาเรียกว่านะปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรแบบนี้นะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ใจดีก็อยากจะช่วยเหลือน้องๆก็สามารถติดต่อในเพจผมได้เลยนะทุกคนหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้จะติดต่อเนี่ยก็ทุกคนฝากเบอร์ผมเลยนะ097นะครับ004 6807นะทุกคนสามารถโทรเข้ามาแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่อยากจะช่วยเหลือน้องนะยังไงก็วันนี้ผมกับพี่เชนแล้วก็น้องด้าก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะทุกคนั
คร บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเรามีภารกิจต่อจะต้องมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะลองเอาข้าวหรือว่าเอาอะไรมาให้กินนะเผื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีทุกคนสำหรับคืนนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เชนน้องด้าพวกเราทุกคนนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ
ไม่ครับ
ครับ